สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิจิตรา สายัณห์ศิริ อยู่ชั้น ปวสหนึ่งทับสองเลขที่ ห้า ค่ะ ธุรกรรมทางการเงินดิจิทัลนะคะ คือการดำเนินการต่างๆ ในเรื่องของการเงิน การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ โดยใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆ เช่น สมาร์ทโฟน โมบายแอป หรือ e-wallet ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และทุกคนสามารถทำได้ถ้ามีบัญชีธนาคารหรือพร้อมเพย์ การนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้กับบริการทางการเงินในรูปแบบต่างๆ ทั้งการชำระเงิน การลงทุน การระดมทุน หรือด้านประกันภัย เพื่อให้สามารถตอบโจทย์การใช้งานของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งการนำเอาเทคโนโลยีของฟินเทคผ่านระบบออนไลน์มาใช้ จะช่วยให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็ว ทุกที่ทุกเวลา และมีค่าใช้จ่ายในการทำธุรกรรมที่น้อยลงค่ะ